ฤทธิคุณเทวคุณในเครื่องรางวัตถุมงคลนั้นเป็นสิ่งที่จะมีพลังเต็มที่ตามจิตอธิษฐานตามกำลังจิตตามกำลังคุณธรรมของผู้ที่ผลิตหรือผู้ที่อธิษฐานจิต ให้พลังแก่วัตถุมงคลนั้นๆแต่พลังนั้นๆที่ว่าเต็มที่นั้นจะส่งผลกับเรากี่เปอร์เซ็นต์กับผู้บูชากี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของผู้บูชาล้วนๆดังนั้นจึงไม่มีการการันตีและไม่ควรการันตีผล กับการบูชาวัตถุมงคลเด็ดขาดเพราะมันเป็นสิ่งที่คำนวณไม่ได้ว่ากันไปมันก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละถูกบ้างไม่ถูกบ้างตรงนี้มันเป็นเรื่องจริงดังนั้นถ้าใครไม่ได้มีความสุขจริงๆแต่เป็นความหวังหวังว่าถ้าได้ก็จะมีความสุขแบบนี้เสี่ยงมากไม่ควร ที่จะนำให้ตนเองมาเกี่ยวข้องกับการบูชาวัตถุมงคลเลยไปสร้างบุญสร้างกุศลเอาให้เต็มที่อย่าเสียเงินเสียทองกับสิ่งที่เรา ไม่สามารถ รับประกันผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราควรที่จะไปสร้างบุญสร้างกุศลดีกว่าส่วนคนที่พร้อมที่จะบูชาวัตถุมงคลคือพร้อมทั้งกำลังทรัพย์และพร้อมเต็มไปด้วยกำลังใจเพราะสัมผัสวัตถุมงคลได้เต็มที่แล้วรวมถึงกำลังทรัพย์ก็ไม่เดือดร้อนบางคนก็คิดว่าดีกว่าไปเสียเงินเสียทอง ซื้อสิ่งต่างๆฟุ่มเฟือยไปตามกระแสโลกเขาก็เอามาบูชาวัตถุมงคลเพราะเขารู้สึกมีความสุขที่จะได้ครอบครองพลังงานโดยที่เขาไม่ได้สนใจไม่ได้คาดหวังว่าบูชาแล้วจะต้องได้อะไรได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่คือใจของผู้ที่เหมาะสมในการที่จะบูชาวัตถุมงคลเรียกได้ว่าเจ้าของพลังงานก็จะสามารถมีความพร้อมในการครอบครองไม่ว่าจะเป็นทางด้านใจหรือทางด้านทรัพย์ที่จะครองวัตถุมงคลและนั่นแหละเหตุปัจจัยพร้อมพลังงานของวัตถุมงคลก็จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ตามเหตุปัจจัยตามวิถีกรรมนั่นเอง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ